และที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ายมหาศักดิ์พลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นในทุกเช้าตามระเบียบปฏิบัติประจำวันของหน่วยฝึกทหารใหม่นะคะหลังการเคารพธงชาติผู้ฝึกทหารใหม่จะมาพบปะกับน้องๆทหารใหม่เพื่อชี้แจงการฝึกประจำวันและทำการฝึกทบทวนให้กับทหารใหม่ โดยในการฝึกนั้นยังคงอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อาทิการฝึกในที่โล่งอากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวกการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าและในเช้าวันนี้ค่ะเป็นการฝึกทบทวนบุคคลท่ามือเปล่าเบื้องต้นท่าเคารพท่าถอดหมวกสวมหมวกให้กับน้องทหารใหม่ผลัดที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะแยกทำการฝึกเป็นกลุ่มย่อยหรือว่าบับเบิ้ลเพื่อสร้างความมั่นใจความแข็งแรงเพิ่มเติมทักษะในท่าต่างๆให้กับน้องทหารใหม่และเป็นการปรับสภาพร่างกายจากพลเรือนให้มีคุณลักษณะท่าทางของการเป็นทหารให้กับน้องทหารใหม่ค่ะ โดยการฝึกของทหารใหม่นั้นนะคะจะมีครูฝึกคอยให้คำแนะนำกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้น้องๆทหารใหม่ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องรวมถึงการดูแลความปลอดภัยในระหว่างการฝึกในช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่สองยังคงดำเนินการด้านธุรการควบคู่ไปด้วยค่ะ โดยทางด้านโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นก็ได้ลงพื้นที่ให้บริการตรวจคัดกรองโรคให้กับน้องทหารใหม่เป็นการดูแลด้านสุขภาพให้กับน้องทหารใหม่มีความพร้อมสำหรับการฝึกต่างๆหรือเป็นการคัดกรองนะคะเพื่อแยกจำพวกต่างๆเพื่อนำไปประกอบการพิจารณาการฝึกที่เหมาะสมต่อไปค่ะ